ส่วนกรณีทุจริตนะคะคุณผู้ชมโครงการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า G2G นะคะซึ่งตอนนี้ก็พูดถึงการเรียกชดเชยค่าเสียหายจากทักนักการเมืองแล้วก็ข้าราชการเกี่ยวข้องทั้งหมด 6 คนด้วยกัน แต่ละคนที่ต้องโดนเรียกชดเชยค่าเสียหายก็เป็นหลักพันล้านบาทนะคะปรากฏว่าทางนายกรัฐมนตรีออกมาเน้นย้ำถึงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งบอกว่าต้องทำให้ได้ต้องฟ้องชดเชยค่าเสียหายภายในปีนี้อย่างแน่นอนแล้วก็จะเป็นคดีแรกที่ดำเนินการนะคะซึ่งเบื้องต้นพอมองภาพรวมของความเสียหายเนี่ยน่าจะไปถึงหลักหมื่นล้านด้วยกัน คือนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่ว่าจำเป็นต้องลงนามในหนังสือบังคับทางปกครองให้นักการเมืองและข้าราชการทั้ง 6 คนที่ถูกกล่าวหาชดเชยค่าเสียหายกรณีนี้หรือไม่ยืนยันนะคะว่าจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องเป็นธรรมและยื่นฟ้องภายในปีนี้ส่วนตัวเลขความเสียหายก็เน้นย้ำแล้วค่ะว่าน่าจะเป็นหมื่นล้านบาท
ผมให้กฎหมายเขาดูก่อน นะถ้าเขาดูแล้วเหมาะสมเนี่ยผมเซ็นผมก็เซ็น ถ้าเขาบอกไม่จำเป็นผมต้องเซ็นใครจะเซ็นก็ว่ามา ผมไม่ได้ว่าเซ็นเพราะกลัวหรือไม่เซ็นเพราะกลัวไม่ใช่นะ ผมเชื่อมั่นในทีมงานกฎหมายของผม ทำไมมีใครกลัวอะไรเหรอ ก็เสนอตามข้อเท็จจริงตามหลักการตามกฎหมายไปก็เท่านั้นเองก็ไปพิจารณากัน ในศาล กูไปทำถ้ามันถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิด ทำไม พอเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะพอกลับมาพอจะทำให้มันถูกต้องก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวลำเอียงไม่เป็นธรรมกลัวเขาเกลียดเสีย มันพูดอย่างอื่นไม่เป็นกันได้ไงไม่รู้
ค่ะคือในส่วนที่เป็นสัญญาซื้อขายข้าวแบบ G2G นะคะซึ่งเป็นสัญญาซื้อขายข้าวปลอมกับประเทศจีนมี 4 สัญญาด้วยกันปริมาณ 6,200,000 ตันมีนักการเมืองข้าราชการ 6 คนค่ะก็คือนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มูลค่าชดใช้ความเสียหาย 1,700 ล้านบาทนายภูมิ สาระผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์มูลค่าชดใช้ความเสียหาย 2,200 ล้านบาท พันตรีนายแพทย์วีรวุฒิวัจนภุกะเป็นอดีตเลขาธิการของคุณบุญทรงก็มูลค่าชดใช้ความเสียหาย 4,000 ล้านบาท นายมนัสสร้อยพลอยอดีตอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศนายที่คำพรนาถวรทัศน์อดีตรองอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศมูลค่าชดใช้ความเสียหาย 4,000 ล้านบาทและนายอัครพงษ์ช่วยเกลี้ยงอดีตเลขานุการกรมการค้าต่างประเทศมูลค่าความเสียหายที่ต้องชดใช้ 4,000 ล้านบาทค่ะเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยก็ต้องชดใช้ทั้งหมด 20,000 ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งตอนนี้อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศก็คาดว่าการลงนามไม่น่าจะนาน เพราะว่าฝั่งของนายกรัฐมนตรีเองก็เร่งรัดในเรื่องนี้อยู่ค่ะ
ครับส่วนขั้นตอนหลังจากนั้นนะครับคือหลังจากที่นายกลงนามแล้วนะครับก็จะส่งหนังสือแจ้งไปยังผู้ที่ต้องชดใช้ทั้ง 6 คนเพื่อให้ชดใช้ค่าเสียหายตามที่กระทรวงการคลังคำนวณมานะครับขณะเดียวกันทั้ง 6 คนเองก็คือสามารถที่จะใช้สิทธิ์ทางศาลยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้เพิกถอนคำสั่งปกครองดังกล่าวด้วยคือต้องยื่นฟ้องต่อศาลเนี่ยภายใน 90 วันนะครับนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือครับ
ค่ะนายกรัฐมนตรีเร่งรัดเรื่องนี้เลยคุณผู้ชมคะก็ต้องสั่งฟ้องให้ได้ภายในปีนี้ 6 คนด้วยกันนะคะมูลค่าไม่ใช่น้อยๆ 20,000 กว่าล้านบาทด้วยกัน